I went to bed the very first time we talked the same. We were talking about the things that really get her down. Whoa, oh, whoa, oh, I want you to remind me. Whoa, oh, whoa, oh, I want you to remind me. I went to bed but spent too long
ทุกคนล้วนมีเส้นทางของตัวเอง และไม่ว่าความต้องการนั้นคืออะไร ต่างก็มีจุดหมายเพื่อให้ความตั้งใจนั้นสำเร็จลุล่วงครับ เหมือนอย่างที่ผมยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ครับ เพราะว่าที่นี่ยังมีสถานที่อีกมากมายให้ผมได้ท่องเที่ยวและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น และนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและรายการทำไมไทยแลนด์ยังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนี้ครับ จังหวัดจันทบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาพักผ่อน นั่นก็เพราะว่าที่นี่มีท้องทะเลที่สงบเงียบ เหมาะกับการมาทอดอารมณ์ และพักผ่อนกันแบบครอบครัว เนื่องจากสภาพภูมิอากาศเป็นแบบร้อนชื้น มีฝนตกชุกประมาณ 6 เดือนต่อปี จึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สามารถท่องเที่ยวได้กันตลอดทั้งปีครับ ในสมัยก่อนที่จังหวัดจันทบุรีที่นี่อาจจะไม่เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นักนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าที่นี่นั้นไกล แล้วก็ที่เที่ยวนั้นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้อะไรๆก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ที่จังหวัดจันทบุรีกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมไม่แพ้กับจังหวัดอื่นๆเลย ด้วยความสวยงามของทะเล และก็ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับ สิ่งที่ผมได้เห็นด้วยตาของตัวเองตอนนี้ก็คือ ท้องทะเลที่สวยงามสงบเงียบ ปราศจากสิ่งสกปรก จึงทำให้ข้อสงสัยที่เคยมีในใจผมที่ว่าทะเลของจังหวัดจันทบุรีนั้นไม่น่าเล่นนั้นหายไปเลยครับ เมื่อความสวยงามของทะเลเกิดขึ้นแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ตามมาก็คือที่พักตากอากาศนั่นเองครับ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าที่นี่เนี่ยที่พักอาจจะไม่มีหรือว่ามีอาจจะไม่สวยก็ได้นะครับงั้นที่พักของที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
Why does it always happen like this?
When she woke up late in the morning light and the day had just begun, she opened up her eyes and thought, oh, what's the morning?
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณปัดนะครับ คุณปัดเนี่ยเป็นเจ้าของที่พักบ้านอิ่มสุขแห่งนี้ ที่นี่เนี่ยจะมีการจัดตกแต่งนะในสไตล์ที่แบบสวยไม่เหมือนใคร แล้วก็ใกล้ธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณ2 ปีแล้วค่ะ
ที่นี่เปิดมา 2 ปีแล้ว 2 ปีทำไมต้นไม้เยอะขนาดนี้หรือว่าเลือกที่จะมีรีสอร์ทนี้เนี่ยในธรรมชาติแบบนี้ครับ
ของเดิมมีอยู่บ้างค่ะ แล้วก็ซื้อมาปลูกเพิ่มอะค่ะ
นะฮะบ้านหลังนี้นี่ชื่อว่าอะไรครับครับ
บ้านอิ่มเอมค่ะ
บ้านอิ่มเอม แล้วก็แต่ละหลังเนี่ยจะมีคำว่าอิ่มอยู่ในชื่อเสมอครับผมทำไมล่ะครับถึงเอาคำว่าอิ่มมาตั้งชื่อบ้านครับ
ใช่ ค่ะ ก็จริงๆ ชื่อรีสอร์ทชื่อบ้านอิ่มสุขรีสอร์ทนะคะเราก็เลยคิดว่าอยากจะเอาชื่ออิ่มเนี่ยมาใช้กับทุกๆบ้านอยากให้ลูกค้าที่มาเข้าพักก็รู้สึกอิ่มอิ่มอกอิ่มใจมีความสุข
ครับ อิ่มทั้งความสุขอิ่มทั้งอารมณ์กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เลยใช้คำว่าอิ่ม
ใช่ ค่ะ
Won't talk forever. It's a night for passion, but the morning means goodbye. Beware of what is flashing in her eyes. She's going to get you. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow. All that she wants is
งั้นลูกค้าที่มาที่นี่นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นกลุ่มแบบไหนครับ
ลูกค้าก็มีหลากหลายค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีตั้งแต่เป็นคู่รักแล้วก็เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนฝูง เพราะว่าของเรามีบ้านตั้งแต่สำหรับ2คน4คน5คน6คนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือรองรับหลายกลุ่มเลยนะครับงั้นคำถามสุดท้ายแล้วครับทำไมนะฮะคุณปัดถึงเลือกที่จะมาเปิดรีสอร์ทที่นี่ครับ
ใช่ใช่ ค่ะก็ครอบครัวเป็นคนจันทบุรีอยู่แล้วนะคะมีพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เหมือนตอนแรกอยากจะปลูกเป็นบ้านพักผ่อนกันเองมากกว่า
ครับ
ต่อมาก็คือมีคนสนใจติดต่อมาขอใช้สถานที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นก็เลยทำเป็นรีสอร์ทค่ะค่ะ
ครับ อ๋อก็เลยกลายมาเป็นรีสอร์ทที่คนนิยมมาพักเยอะมาก
ค่ะ
ในตอนนี้นะครับโอเคขอบคุณครับ
All that she wants.
และนี่ก็คือหนึ่งในเสน่ห์ของเมืองจันทบุรี ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมที่แห่งนี้ถึงยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นครับ
She's gone tomorrow. All that she wants is another baby. Yeah. All that she wants is another baby. She's gone tomorrow. All that she wants is another baby. Yeah.